เดี๋ยวเรามากินหมากกันนี้กันนะครับ หายากมากแต่บ้าน ไม่รู้ว่าเขาเรียกหมากอะไรลืมชื่อแล้ว นี่ครับ หมาก แต่บ้านเราก็เรียกว่าหมากเรียน ตามภาษาท้องถิ่นหมากเรียน แต่ภาษาไทยไม่รู้เป็นหมากอะไร นี่ครับ เป็นผลไม้ป่า เดี๋ยวกินกัน นี่ครับปอกเปลือกออก ปอกเปลือกออกเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นเม็ดเม็ด นี่กินทั้งเปลือกไม่ได้นะ กินเม็ดมัน ว้าย เปรี้ยว ผลหมาก ผลไม้ รสชาติเปรี้ยว ต้องจิ้มกับพริกเกลือ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก